สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือ Soulmate Love Reading EP ที่ 23 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ มาเช็คกันหน่อยว่า Soulmate ของคุณ คุณจะได้เจอเขาเมื่อไหร่ยังไง หรือว่าได้เจอแล้วเขาหรือเธอคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง หัวข้อนี้สำหรับคนโสดหรือว่าถ้าคนที่เพิ่งจะมีคนคุยก็รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ Facebook Instagram รวมถึง LINE แอดใหม่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ค่ะ Random นะคะ ไม่มีวันหมดอายุถ้าได้พบเจอ EP ไหนก็ถือว่า คุณได้รับแรงดึงดูดจาก Soulmate หรือว่าเนื้อคู่ของคุณ Soulmate ก็คือเนื้อคู่นั่นเองนะคะ เอาละขอทราบ Energy Soulmate ของทุกท่านนะคะ ที่พบ คลิปนี้ EP ที่ 23 Energy หลักสวยทีเดียว ผู้อ่านมองดูว่า Soulmate EP นี้เหมือนคุณได้เจอกันแล้วนะ เหมือนมีการพูดคุยหรือว่าหาหนทางที่จะได้มาเจอกันด้วยนะสำหรับบางท่านนะ Energy ออกมาบอกว่าบางท่านนะอาจจะถึงขั้นเจอกันหรือว่าพูดคุยกันนะคะ ถึงอนาคตแล้วก็ได้หรือว่าพูดคุยกันถึงอนาคตอันใกล้ที่คุณทั้งคู่อยากที่จะได้เดินทางมาเจอกัน ดังนั้นเมื่อ Chariot ขึ้น Energy ก็ออกมาบอกเลยว่านะคะ คนคนนี้คุณทั้งคู่น่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือว่าอาจจะอยู่คนละประเทศได้ ต่อให้เป็นคนไทยด้วยกันก็เถอะเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณแน่ๆนะคะ Energy ตรงกลางเนี่ยเป็น Energy ว่าด้วยเรื่องของการ connect นะคะถึง อีกครึ่งหนึ่งของชีวิตอีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณนะคะ ที่โดยมากว่ากันว่าหรือว่ามีความเชื่อกันว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสร้างคนทั้งสองแบบครึ่งครึ่งดังนั้นเมื่อมาเกิดบนโลกนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนทั้งสองที่จะต้องตามหาอีกครึ่งหนึ่งนั้นจนเจอ Energy ออกมาบอกว่า become good นะคะ หมายความว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอในเร็วๆนี้ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีบุตรก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะมาผ่านทางครอบครัวเขาหรือไม่ก็ครอบครัวคุณก็ได้ แต่ที่แน่ๆเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันนั้นมี และหรือถ้าได้เจอแล้วเกณฑ์การเดินทางนะคะที่จะมาพบกันในชีวิตจริง เพื่อได้มีโอกาสได้ หลอมรวมแบ่งปันความรู้สึกร่วมกันนั้นมีอยู่นะคะ Energy เนี่ย สวยมากทีเดียวนะ Energy ออกมาบอกว่าถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอหรือเจอแล้ว นับจากนี้อยากให้เป็นอะไรต่อไปให้เขียนนะคะ เขียนแต่สิ่งที่สวยงาม เขียนแต่สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เขียนในเชิงพลังงานบวกไว้ในสมุดโน้ตหรืออะไรก็ได้นะคะ เช่นถ้าคุณอยากจะเจอ soulmate ของคุณเร็วขึ้น คุณก็อาจจะบอกว่าภายในปีนี้หรือเดือนหน้านี้ขอให้ได้พบเจอเขาหรือเธอคนนั้น เขาหรือเธอคนนั้นลักษณะเป็นยังไง แล้วก็จัดการทำบางสิ่งบางอย่างไปในบางสถานที่เพื่อให้ได้เจอ เช่นเว็บเดทเดทไซต์รักออนไลน์มีจริงค่ะ นะ หรือว่าไปในสถานที่ที่มีเขาอยู่หรือที่คุณคิดว่ามีเขาอยู่นะ คุณอาจจะรู้สึกมีลางสังหรณ์หรืออาจจะมีเหตุบังเอิญจากคนรอบข้างจากครอบครัวด้วย ที่จะนำพาให้คุณได้เจอคู่ของคุณ Energy ของการ find the way หมายความว่าบางท่านเนี่ย อย่างที่ผู้อ่านบอกเหมือนเจอกันแล้ว แล้วก็อาจจะหาทางในการมาเจอกันนะ ในอนาคตอันใกล้คุณทั้งคู่คงจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอนระหว่างคุณกับ soulmate ของคุณนั่นเองนะคะ ขอทราบ Energy Soulmate EP ที่ 23 ว้าว Six of Cups อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะ ทั้งคู่ดูเหมือนจะคิดถึงกันมากๆด้วย อ่านให้เป็นสองกรณีนะ เพื่อบางท่านจะได้ไม่รู้สึกย้อนแย้งเนาะเพราะว่าเป็นได้สองกรณี soulmate ของคุณอย่างแรก Six of Cups ขึ้น แล้วก็ Eight of Swords หน้าที่จะเป็นคนที่คุณคิดถึงเขาและเขาเองก็คิดถึงคุณมากเช่นเดียวกันขออภัยค่ะ คุณทั้งคู่อยู่ห่างไกลกัน อยู่คนละซีกโลกก็เป็นไปได้เพราะ The World ขึ้นนะ Energy Four of Cups อาจจะเป็นคนที่คุณเคย reject เขา เขาเคย reject คุณ reject หมายความว่าอะไร ไม่สานต่อความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ แต่ในหัวใจเนี่ยยังคงคิดถึงกันอยู่นะ อาจมีเหตุผิดพลาดให้เกิดความเข้าใจผิดกันก็เลยต้องห่างกันไป ความคิดถึงนะคะยังคงอยู่ ความรู้สึกว่าอยากที่จะได้โอกาสนั้นอีกครั้งยังมีอยู่ ดังนั้นคุณทั้งคู่จะได้หวนคืนกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ ถ้าใครไม่ได้มีเคสตรงนั้นเลยนะคะ คุณอาจจะลังเลใจในเรื่องราวของความรัก เพราะคุณได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าเป็น soulmate หรือเนื้อคู่ของคุณช้าเหลือเกิน ก่อนหน้านี้ผิดหวังเสียใจมาก็เยอะ มันก็เลยเวลาที่คุณคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ มันก็เลยทำให้คุณนึกถึงเรื่องราวเดิมๆอยู่เสมอจนไม่สามารถที่จะออกจากวงโคจรความวิตกกังวลเดิมๆได้ กลัวว่าจะจบแบบเดิมอีก ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิต และหนึ่งในนี้แน่นอนเป็น soulmate ของคุณด้วยแหละนะ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่กล้านะคะ ที่จะเปิดความรู้สึกไม่กล้าที่จะเปิดรับ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองสักครั้งเถอะค่ะ เรื่องที่ผ่านมาแล้วมันเกิดจากคนละคนนะ ดังนั้นคุณจะต้องอย่างที่บอกว่าเขียนเป้าหมายว่า soulmate ของคุณอะคุณอยากได้แบบไหน เคยดีลกับอะไรที่ไม่ใช่มาแล้วมันจะง่าย เราจะรู้ว่าอะไรที่อันเนี้ยเอา อันเนี้ยไม่เอานะคะ เขียนขึ้นมาแล้วแล้วก็ลงมือทำได้เลย เพราะว่าหลังจากจบคลิปนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอ แต่ Energy น่าที่จะมาทางด้านของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายชีวิตคุณเป็นหลักด้วยนะ ทางโซเชียลมีเดียหนนี้ค่อนข้างที่จะน้อย แต่ว่าการมาครั้งนี้มันเป็นการยืนยันการันตีได้ว่าถ้าคุณมีความเชื่อมั่นแล้วไม่ว่ายังไงคุณก็จะได้เจอคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ soulmate ของคุณเป็นยังไงบ้าง Energy คล้ายกันกับคุณนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวเรื่องเศร้าในอดีตค่อนข้างเยอะ มีเรื่องให้ต้องคิดถึงต้องเครียดในอดีตค่อนข้างเยอะ คุณทั้งคู่สามารถแบ่งปันอดีตร่วมกันได้ เพราะคุณเป็นอีกครึ่งของกันและกันที่หายไปนะ soulmate บางครั้งจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ลิงก์กัน เช่น มีเรื่องราวแย่ ๆ ประสบการณ์ดราม่าความรักมาเหมือนๆกัน พอได้มาเจอกันเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วแทบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเขาก็เข้าใจคุณได้ดี เข้าอกเข้าใจคุณได้ดี Energy เป็นคนไทยก็ได้ เป็นชาวต่างแดนก็ได้ เพราะมี The World ขึ้น Chariot คุณทั้งคู่อยู่ไกลกัน ทุกอย่างต้องอาศัยการเดินทางมาเจอ แต่แน่นอนคุณทั้งคู่จะสามารถฟันฝ่าเรื่องระยะทางไปได้ เพราะมีหัวใจดวงเดียวกันนั่นเอง ทั้งคุณและเขาโสดนะคะ ทั้งคู่แล้วก็มาเจอกัน เขาอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวก็ได้ค่ะนะ เขาก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ แต่ว่า Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้หน้าที่การงานการเงินมีความมั่นคง งานเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศซะส่วนใหญ่ด้วยสำหรับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจนำเข้าส่งออกอะไรใด ๆ เลยนี่แหละนะ บุคลิกลักษณะหน้าตานะคะ เป็นคนที่บุคลิกดี อัธยาศัยดี หน้าตาเนี่ยมี vibration ในเชิงบวก หมายความว่าพอคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกดีจังเลยอะหน้าตาใจดีต้องบอกว่าแบบนั้น เป็นคนมีความคิดอ่านอายุไล่เลี่ยกันค่ะคนนี้ energy ไม่ได้อายุมากกว่าคุณจนโดดไปอายุไล่เลี่ยกันแล้วก็เป็นคนที่พอเวลาเขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะโฟกัสไปที่ตรงนั้นเลยนะโฟกัสเป็นเรื่องๆค่ะเป็นคนที่ตื่นรู้ทางความคิดเป็นคนที่มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตด้วยเพราะ Four of Swords อยู่ตรงนั้น เขาอาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์มาแล้วก็มาเจอคุณซึ่งนั่นก็คงจะต้องใช้เวลาในการสานสัมพันธ์หรืออาจจะสลับกันนะคะย้ำ Energy ถ้าเกิดว่าเป็นใครคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วถามว่ามันจะดีไหมมันจะดีวันดีคืนจากการที่ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะ กลับมาแล้ว4เดือนขึ้นไปก็ทุกอย่างจะลงตัวทางด้านความรู้สึกและความสัมพันธ์ แต่อย่างที่พ่ออ่านบอกว่าถ้าท่านใดไม่เคยเจอเลยนะคะนับจากนี้4เดือนขึ้นไปเนาะ4เดือนขึ้นไปบวกลบก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนคนนี้คุณมีเหตุให้จะต้องเดินทางอย่างไม่คาดฝันคอยดูเถอะแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรแต่ก็จะมีนะคะถ้าคนที่รับชมคลิปนี้แล้วมันถึงคราวคุณละถึงคิวคุณละถึงโชคชะตาที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันคุณจะมีเหตุให้ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปนะคะได้ ไปในบางสถานที่ที่คุณคุ้นเคยด้วยหรือว่าไม่เคยไปนานมาแล้วไปพบปะกลุ่มญาติเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว อะไรก็ตามที่ผูกพันในชีวิตคุณก่อนหน้านี้มันจะถูกย้อนกลับมาเพื่อที่จะดึงดูดคุณนะคะให้ได้ไปเจอกับเนื้อคู่โซเมทหรือว่าคู่แท้ของคุณนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำเนาะ คุณจะต้องเคลียร์ energy ให้มีความสุขความสบายใจนับตั้งแต่วันนี้ได้เลย เพราะ energy เหมือนคุณกังวลแล้วเริ่มจะท้อแท้แล้วเริ่มจะวางละวางปล่อยวางเริ่มจะรู้สึกว่า หรือว่าไม่เหมาะไม่น่าจะเหมาะ คนอย่างฉันหรือคนอย่างเราคนอย่างผมคนอย่างหนูนะคะอาจารย์ คงจะไม่เหมาะกับความรัก อะไรที่มาบอกคุณว่าไม่เหมาะ ใครบอกคุณว่าไม่เหมาะหรือตัวคุณเองท้อแล้วก็รู้สึกว่าไม่เหมาะ คนเราเจอคู่แท้ค่ะเมื่อพร้อมเมื่อมีความสุขกายสบายใจ แต่ เวลามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณเป็นคนโชคร้าย คนบางคนเลือกที่จะอยู่คนเดียวไปจนตลอดชีวิตเพราะรู้สึกอย่างนี้ หรือว่าเขามีความสุขกับการที่มีตัวเองเป็นโซเมทอันนั้นก็เป็นความสุขของเขา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคนจริงๆในชีวิตที่เข้าอกเข้าใจ เวลาจะต้องไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะ เพราะบางอย่างอ่ะมันจะมาในห้วงเวลาที่เหมาะสมกับคุณเองนั่นแหละ อะไรก็ตามถ้ามาในห้วงที่ไม่เหมาะสมมันจะอยู่กับเราได้ไม่นานแน่นอนนะคะมันต้องมีเหตุให้พรากจากกันไป ดังนั้นนะคะ ให้ถามตัวคุณเองแล้วก็จดบันทึกเขียนพิมพ์หรืออะไรก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เขียนแต่สิ่งที่สวยงาม ข้อความที่สวยงามที่คุณปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับ soulmate ของคุณนะคะ มันสำคัญตรงที่ว่าพื้นฐานหรือสิ่งต่างๆที่คุณเคยเจอมันโน้มน้าวคุณให้เชื่อไปทางไหน แต่ผู้อ่านเชื่อว่าต่อให้คุณบอกว่ามาเจอคลิปนี้ฟังไปงั้นๆแหละ แต่คงจะไม่ใช่เรา แต่คุณก็ยังฟังนะ ดังนั้นฟังไปทุกวันแบบไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ ฟังทุกวันจนเกิดความเชื่อ เหมือนกับที่คุณอ่านหนังสือทุกวันจนมันเข้าไปในทุกอณู พอคุณมีความเชื่อ อยู่ๆคุณก็จะมีหนทาง พอมีหนทาง อยู่ๆคู่แท้ก็เข้ามาเลย เชื่อเถอะค่ะ ทุกอย่างเป็นอย่างนี้เสมอเลย ตลอดช่วงชีวิตของผู้อ่านที่ทำงานด้าน consult มา เป็นอย่างนี้เสมอและตลอดเวลาชีวิตของคุณคุณคือผู้เลือก ดังนั้น ผู้ที่รับชมคลิปนี้ขอให้คุณโชคดี เพราะคุณจะได้เจอ soulmate ของคุณ 4 เดือนขึ้นไปบวกลบ แล้วคนคนนี้บอกเลยว่าเป็นอีกครึ่งหนึ่งในชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาไว้รอคุณ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา ขอดูอนาคตระหว่างคุณกับเขาผ่านทาง Whisper of Angel อนาคตระหว่างคุณกับเขาไหนมาดูซิ อนาคตระหว่างคุณกับเขา Real love Embrace your emotion Take a chance of love โอเค อนาคตความรักระหว่างคุณกับเขา คุณทั้งคู่พอเวลาที่ได้เจอกันจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายแต่มันมีความสุข เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุข เช่นคุณไม่เคยเดินทางไปที่ไหนเลย แต่คุณจะได้ไปด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณมันเหมือนสิ่งอัศจรรย์แต่อยู่บนพื้นดิน อยู่บนความเรียบง่ายธรรมดาแต่มันช่างอัศจรรย์และมีความสุข นึกออกไหมคะ เช่นจริงๆแล้วมันก็ธรรมดานี่แค่เดินตลาดด้วยกัน แต่เราได้เดินกับใครคนแล้วเราได้จูงมือกันแล้ว และอยู่ในชีวิตจริงแล้ว และเราได้มีโมเมนต์ของคู่รักแล้ว ให้นึกถึงไว้นะคะ ถ้าใจแตะเมื่อไหร่หัวใจเต้นแรงคลิปนี้นะคะ ดึงดูดคุณและคุณจะได้พบเจอนะ หรือว่าคุณมีวันที่ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลบ้างแล้ว คุณคุยถึงอนาคตของกันและกันบ้างแล้ว เขาได้เดินทางมาเจอเพื่อนคุณครอบครัวคุณแล้ว เราได้ไปดินเนอร์อย่างที่เราเคยคิดอยากจะไปเหมือนคู่รัก เราได้ตรงนั้นแล้ว ได้เดินห้างธรรมดาธรรมดาห้างไหนก็ได้ แต่เดินจูงมือกันน่ะ แล้วได้ซื้อของอร่อยของชอบ อวดเขาให้เขาได้ชิม มีโมเมนต์แลกเปลี่ยนความแตกต่าง เพราะคุณทั้งคู่แตกต่างแน่ๆ ต่อให้อยู่เมืองไทยด้วยกันก็มีความแตกต่าง ได้แบ่งปันเพลงที่เราชอบเรารู้สึกว่าเพราะ แล้วเขาจะว่ายังไงล่ะ นะ โมเมนต์ที่เวลาเราทำอะไรฮาๆร่วมกัน มันคือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงที่ ทุกๆคนน่ะนะคะ ปรารถนาที่จะมีมัน และเนี่ยคือสิ่งอัศจรรย์ เรียบง่าย แต่มันมีความสุข แล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆด้วยนะ คนเราบางคนหวือหวาอยู่ในโลกของไฮโซไนท์คลับหรูไม่มีประโยชน์ ถ้าความรักแห้งแล้งและไร้ซึ่งใครบางคนคอยเกาะกุมมือ แต่คุณคือผู้โชคดี แม้ว่าจะอยู่ในสถานที่เรียบง่ายและช่างแสนธรรมดา แต่คุณได้คนรัก คุณได้ว่าที่คู่ชีวิต คุณได้คนที่จะอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิต อีกครึ่งหนึ่งที่หายไป มันไม่ง่ายแต่มันจะคุ้ม เอาละค่ะ ขอข้อความจาก Angel สำหรับคุณ Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Focus on positive อันเนี้ยก็บอกกันหลายหนเนาะ <laughs> positive เป็นยังไง เดี๋ยวบอกให้อีกทีหนึ่ง ไหนคะ expectation โอเคค่ะ คุณจะได้รับ ขอให้คุณคาดคิดและคาดหวัง ผู้อ่านมักจะได้ยินคำพูดอยู่เสมอเลยเป็นคำพูดถ่อมตัวและฆ่าตัวเอง แล้วมันทำให้เกิดขึ้นช้า เช่น ทำไปเหอะไม่หวังอะไรหรอก ทำดีไปเหอะไม่หวังอะไรหรอก ก็ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ไม่หวังอะไรหรอก สิ่งที่คุณได้ก็คือ Universe บอกว่าฉันไม่รู้จะให้อะไรเธอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้จะให้อะไรเธอ แปลว่าเธอไม่รีบใช่ไหม เธอไม่คาดหวัง โอเค นั้นให้คิวต่อไปเขาก่อนนะ สรุปแล้วคนข้างๆมันไปก่อน <laughs> เพราะมันหวัง เพราะเขาเห็นแก่ตัว คนเราต้องเห็นแก่ตัวในมุมมองที่ว่าต้องการอะไร ก็มีแรงปรารถนาและผลักดันตัวเองให้ไปถึงตรงนั้นในแง่คิดเชิงบวก แง่คิดเชิงบวกคือไม่ใช่เพ้อ ไม่ใช่ฟุ้ง ไม่ใช่มโนว่าเดี๋ยววันนี้เขา จะผ่านมาหน้าบ้านเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปปิ๊งกันที่บันไดเลื่อนในห้างมันก็อาจจะมีนะคะ แต่ก็น้อยนะ หรือว่าเดี๋ยววันนี้จะมีใครพาคู่เรามาให้รู้จัก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ช้า มันเกิดขึ้น มันมีโอกาสแต่มันได้ช้า แต่ถ้าเกิดคุณมองในแง่บวกว่า อยากได้แบบนี้ อยากได้ต่างชาติ เอ๊ะ เห็นใครๆเขาว่าสำเร็จทางเว็บเดท หรือว่าไปตามสถานที่ท่องเที่ยวภูเก็ตนู่นนี่ เขาสำเร็จได้ยังไงเขาทำได้ยังไงนะผู้อ่านจะเล่าเคสหนึ่งที่ผู้อ่านรักเขามากตอนนี้เขาก็ยังส่งผลงานมาให้อยู่เรื่อยตอนนี้มีลูกแล้วนะ เล่าย้อนให้ฟังอีกครั้งว่าเธอเป็นพนักงานออฟฟิศแต่เธอมีความเป้าหมายว่าเธออยากจะแต่งงานอยากได้สามีชาวต่างชาติและอยากได้ชาวเดนมาร์กอยากได้สูง185ดวงตาสีฟ้าผมสีอ่อนนะสีทองสีบรอนซ์อะไรประมาณนี้ทำไมถึงเดนมาร์กเพราะเธอรู้สึกว่าสวยงามและเธอได้ข่าวว่าหนุ่มเดนมาร์กดูแลผู้หญิงดีนู่นนี่นี่เธอหาข้อมูลเลยเธอหาข้อมูลเลยนะคะอันนี้คือผู้อ่านให้คำปรึกษาเธอไปนะเธอมีเป้าหมายเธอมี Dream List นะเธอมีทั้ง Dream List ทั้ง Main นะคะแล้วก็ Manner ทีนี้ Energy นะคะของเธอเริ่มใจเต้นแรงเธอบอกว่าอาจารย์ซันคะใจหนูเต้นแรงอ่ะแปลว่าใกล้จะได้เจอแล้วเธอก็ไปเที่ยวทั้งที่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่ introvert มากก่อนหน้านี้ไม่ชอบออกไปไหนแต่เธอไปเที่ยว ไปแหล่งไหนนะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปแล้วจะต้องเป็นชาวต่างชาติน้ำดีคุณภาพดีไม่ใช่มาเพื่อที่จะ มาหาผู้หญิงไหนครับนะเพราะต่างชาติบางคนที่เขาทำงานดีหน้าที่ดีเนี่ยเขาจะมาเที่ยวอย่างเดียวปีละครั้งอะไรก็ว่าไป เธอก็ไปเลยค่ะเธอไปสถานที่ทุกครั้งทุกบ่อยนะเธอมีเงินเก็บแทนที่เธอจะฟุ่มเฟือยด้านอื่นใช่ไหมเธอจะมีเงินส่วนนี้ไว้สำหรับเหมือนให้รางวัลตัวเองเพื่อได้ไปเที่ยวด้วยเผื่อโชคดีได้เจอรักแท้แล้วเธอก็ได้เจอเธอทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลา5เดือน นะ5เดือนคนอื่นอาจจะท้อแต่เธอบอกว่าแป๊บเดียวเองเพราะหนูเหมือนได้ไปเที่ยว นะเวลาที่เธอรู้สึกอ่อนกำลังเธอก็จะต้องมาพบเจอกันแล้วก็ consult เคสนี้นะคะ ก็คือเป็นเคสที่ผู้อ่านให้คำปรึกษาเนาะจากหน้าที่การงานเธอก็ไปไปไปเสร็จครบ ช่วง5เดือนเดือนสุดท้ายนะคะเธอมีความรู้สึกว่าเดือนนี้ได้เจอแน่ยังไงก็ได้เจอแล้วในท้ายสุดเธอก็ได้เจอ สุดท้ายแต่งงานสุดท้ายมีลูกแล้วก็ชีวิตคู่เธอปรารถนาอะไรก็เขียนอีกเขียนเสร็จแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงให้มันได้ดังนี้ก็ลงมือทำทำด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้สามีรักเธอมากๆนะคะ รักเธอแล้วก็รับผิดชอบชีวิตเธอแล้วก็ครอบครัวด้วยนี่แหละคือ positive ตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่ใช่ฟุ้งๆแบบประมาณว่า หล่อรวยสวยมากเวอร์เขาจะต้องมาหาเราตรงนี้แล้วเขาจะต้อง ทำเหมือนหนังฮอลลีวูดบางเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ไม่เรื่องจริงแล้วจะธรรมดา basic มากค่ะต่างคนต่างทำงานแบ่งปันชีวิตเมื่อเขารักคุณมากๆเขาเห็นว่าคุณมีข้อขาดเหลือตรงไหนเขาจะให้ความช่วยเหลือ แต่ไม่ใช่ว่าจัดจัดจัดเหมือนในหนังบางเรื่องในชีวิตจริงมันก็อาจจะมีแต่มันจะตามมาด้วยบางอย่างของบางอย่างเรา รับมามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเสมอเหมือนการแลกเปลี่ยนวิญญาณระหว่างซาตานกับมนุษย์นะ ดังนั้นอะไรที่ตุ้มต้ามมากๆมันก็จะค่อนข้างน่ากลัวแต่ความรักมันสวยงามมันจะเป็นตามธรรมชาติมันจะเป็นตามคลื่นลมแห่งความสุขของความรักไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ครบเดี๋ยวจะนานแต่เอาเป็นว่า positive คือ คิด ตั้งเป้าหมายมองไปยังความสำเร็จอุปสรรคมีท้อได้เหนื่อยได้พักกลับมาทำใหม่แล้วมองเห็นเป้าหมายใหม่ทำใหม่ทำมันจนกว่าจะสำเร็จนะคะหรือบางท่านใช้ทางลัดเพราะว่าฉันไม่ได้มี budget พอจะไปเที่ยวเขาก็เข้าเว็บเดทเลยเว็บเดทไหนที่ขึ้นชื่อบ้างนะคะ ก็ลอง search หาใน Google Search ตอนนี้ง่ายมากนะคุณสามารถเช็คได้ว่าเว็บไหนดีเว็บไหนสำเร็จแล้วก็วิธีเช็ค scammer ก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็เปิดใหม่ค่ะเปิดประตูนะคะเปิดจักระของตัวเองใหม่นะคะให้เสียงหัวใจคุณอะให้หัวใจคุณอะมันเต้นแรงและเรียกร้องแต่ความสุขความสำเร็จ เชื่อเถอะค่ะมันไม่นานเกินรอนะแอดมินที่อยู่ใกล้ๆตัวผู้อ่านไม่เคยรอนานเลยจริงๆนะจนแทบจะเปลี่ยนรุ่นสู่รุ่นกันอยู่แล้วนะคะจากการที่ร่วมงานกันก็ไม่นานด้วยนะคะ เอาละหวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจอะไร ให้ได้บ้างแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากที่จะกลืนอยู่อย่างเดิมง่ายกว่าฉันไม่ศรัทธาความรัก ก็ ผ่านไปค่ะไม่ต้องติดตาม channel หรือว่าไม่ต้องรับชมก็ได้เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคแล้วก็พิมพ์อะไรที่มันแย่ๆเนี่ยมันจะเข้าตัวคุณก่อนนะคนเราเวลาพิมพ์พูดอะไรที่มันแย่ๆคนแรกที่เห็นคือคุณคนได้ยินคนแรกคือคุณแล้วมันก็จะไม่ดีแต่กับตัวคุณนะคะผู้อ่านก็ด้วยรักและหวังดี เอาละค่ะขอข้อความจาก Angel นะก่อนที่จะปิดท้ายข้อความจาก Soulmate นะ ขออภัยด้วยนะที่อธิบายยืดยาวก็มีหลายคำถามที่ผู้อ่านไม่มีโอกาสได้ตอบขออนุญาตตอบในคลิปนี้มันน่าที่จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ อ่ะไหนดูซิ Angel เขาออกมาบอกคุณว่าอะไรคะ wait เห็นไหมคะ ไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยพอคุณทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวคุณคงจะได้เจอกันเจอกันแล้วก็นัดออกเดทสานสัมพันธ์ออกเดทแล้วดีวันดีคืนก็คุยกันถึงเรื่องอนาคต My beloved ค่ะนะคะ Energy ออกมาบอกว่า soulmate ของคุณนะคะเขาจะรักคุณและคุณเป็นที่รักของเขานะคะสิ่งที่อยู่ในความคิดในจิตใจในหัวสมองของเขาก็คือนะคะการจะทำยังไงก็ได้ให้คุณมีความสุขนะ โอเคค่ะ สุดท้ายท้ายนี้ forgiveness นะคะให้โฟกัสไปยังสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าคิดถึงเรื่องเดิมๆที่มันผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็รู้จักให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยตัวคุณเองด้วยนะ ขอข้อความจาก soulmate สำหรับคุณค่ะ ดูซิว่าเขาหรือเธอมีอะไรอยากที่จะบอกคุณ เอาละ สปิริต ผู้อ่านจะอธิบายยังไงดีเนาะ คลื่นความถี่หรือจิตใต้สำนึกระหว่างคุณกับเขาสื่อถึงกัน บางเวลาคุณจะรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนอยากที่จะเจอคุณ มีใครบางคนอยากที่จะ ให้คุณไปที่นั่นที่นี่เพื่อได้เจอกับเขา หรือมีใครสักคนรอคุณอยู่นั่นแหละคือ Soul Connection นะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือความคิดอย่างที่ผู้อ่านบอกเนาะความคิดความตั้งใจของคุณน่ะ เป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีคุณภาพที่สุดในการที่จะดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันดังนั้นให้คิดถึงแต่เขาหรือเธอไว้ปรารถนาสิ่งใดๆในตัวเขาหรือเธอเขาเองก็ปรารถนาสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยนะเมื่อคิดแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่มันจะมีแรงดึงดูดในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้ได้เจอกันความรักของคุณจะต้องเติบโตและพัฒนาต่อไปอย่าให้ความกลัวนะคะปิดกั้นทำให้ไม่กล้านะคะที่จะก้าวต่อไปเพื่อตัวคุณเองอันนี้สำคัญที่สุดคือโซเมทของคุณเขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยนะคะเพราะบางท่านก็เวลาอาจจะทำให้ใจชาใจช้ำกับการรอคอยอะไรประมาณนี้แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างแบบมีความสุขแล้วก็ทำในทุกๆด้านอย่างเท่าเทียมเช่นดูแลคุณภาพชีวิตทำมาหากินดีแล้วแล้วก็ใส่ใจเรื่องการ เดินทางมาพบเจอกันระหว่างคุณกับเขาอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะใส่ใจในเรื่องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ได้มีโอกาสได้เจอ soulmate ของคุณ นะคะหรือว่าตามหา soulmate ของคุณแล้วแล้วก็ ยังไงคุณก็ต้องได้เจอนะ มีอยู่คลิปหนึ่งดีมากๆเดี๋ยวผู้อ่านจะให้แอดมิน repost ไว้ที่ Facebook นะ ปาฏิหาริย์แห่งรักของคู่นั้นไปติดตามได้เลยผู้ชายคนนี้เป็นคุณหมอนะคะเขาเฝ้าตามหารักแท้ของเขามาเกือบครึ่งค่อนชีวิตถามว่าก่อนหน้านี้ไม่เจอเหรอเจอแต่ยังไม่ใช่ ยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่ที่เขาเห็น ในนิมิตยังไม่ใช่ที่เขาเห็นในจินตนาการยังไม่ใช่ที่เขาเห็นตามแบบที่เขาต้องการจนกระทั่งเขาและเธอได้เจอกันพอทั้งคู่มาเล่าเรื่องราวเนี่ย ความคิดของคนทั้งคู่เหมือนกันหมดเลยคือมันลิงก์กันแล้วมันมีแรงดึงดูดถึงกัน นั่นแหละที่ผู้อ่านอยากจะสื่อความสำเร็จของคุณอยู่ที่ตัวคุณไม่ต้องห้อยที่ปากใครใครบอกว่าเจอช้าแต่งงานแก่แต่งงานช้าไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปคุย เพราะความรักไม่เกี่ยวอายุความรักไม่เกี่ยวเวลา สำคัญคุณเจอคนที่ใช่แล้วไม่ toxic ไม่ทำร้ายชีวิตจิตใจของคุณนั่นเป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุดแล้วในชีวิต หวังว่าคงจะได้รับแรงบันดาลใจอะไรจากคลิปนี้บ้างนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ